มาแล้ว สวัสดีจ้า พี่ทุกคนสวัสดีครับ คิดฮอดเด้อ ไม่เจอกันนานมากๆเลยครับ
หล่อมากเลย
ไปเลยครับ
เอา
ค่ะ
พี่ตีอะไรพี่ตี
ครับ
ใครเรื่องคำถาม
อ่า
อ่ะ
วันนี้
ค่ะ
ดีครับ
ที่โน่อยากจะพูดมีอะไรบ้างครับเริ่มจากโน่เลย
กับสิ่งที่เกิด
พี่ถามเลยดีกว่า
กับสิ่งที่เกิดขึ้นเราได้รับทราบแล้วใช่ไหมคะกับการที่เราถูกโยงดราม่าที่เกิดขึ้นในส่วนตัวโน่อยากชี้แจงเรื่องนี้ยังไง
รับทราบ ครับก็ จริงๆแล้วเรื่องหลักๆน่าจะเป็นในเรื่องของผมนะ
อืม
ที่ หลายๆคน ครับ ครับในเรื่องที่หลายคน ไม่ใช่หลายคนหรอกอาจจะมีบางคนนะครับที่สงสัยว่า เราได้บริจาคช่วยจริงหรือเปล่า 100,000 บาท เราบริจาคครับหลักฐานเดี๋ยว ส่งให้ทางพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับสลิป ที่เราโอนให้เพื่อนเรา นะครับ
ตอนนั้นคือโอนเข้าบัญชีส่วนตัวไหมคะหรือว่าเป็น
ใช่ครับโอนเข้าบัญชีส่วนตัวเขาเลยที่คุยกันก็คือ ตอนนั้นผมจำได้ถ้าทุก คนจำได้นะครับ ตอนนั้นไฟป่าเชียงใหม่เนี่ยไหม้หนักมาก แล้วก็ เหมือนกับ จะบอกว่ายังไงดีความช่วยเหลือ มันยังไปไม่ถึง ดังนั้นเรามองว่าอะไรที่มันจะสามารถ ถึงเจ้าหน้าที่ถึงชาวบ้าน ที่เขาเดือดร้อนได้เร็วที่สุด เราต้องการจะทำเลย จริงๆแล้วเราอยากจะไปด้วยตัวเราเองแต่ว่า เราติดโควิด ในช่วงนั้นเราออกจาก จำได้ใช่ไหมครับที่มันจะติด
ข้ามจังหวัดไม่ได้
มันข้ามจังหวัดไม่ได้หลังจากว่ายน้ำเสร็จเรามาทำการบ้านเรื่องโควิดมาทำการบ้านเรื่องไฟป่าแล้วเราเห็นว่าเรื่องทั้งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วฌอนก็ ลงเรื่องนี้เรื่องPM 2.5 เรื่องไฟป่าที่เชียงใหม่ เราก็รู้จักกันกับฌอนเราก็เห็นว่า ให้ฌอนเอาไปทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ครับก็โอนหลังจากที่ บอกว่าจะโอนก็โอนเลย แล้วก็ส่งสลิปไปให้ฌอน ครับแต่ว่าไม่ได้มา โชว์สลิปให้ใครเห็น ในตอนนั้นแล้วก็ไม่คิดตอนแรกไม่คิดว่าจะต้องเอามาให้ใครรู้ด้วยครับ
พอทราบข่าวตกใจไหมคะเพราะว่าดราม่าตอนนี้มันลามไปแบบเยอะมากเลยค่ะ
สำหรับตัวผมเอง ผมทำงานนะครับทำงานเยอะตั้งแต่ อยู่ต่างจังหวัดตลอดเลยเพิ่งกลับมาไปถ่ายละคร มา แล้ววันนี้ก็ต้องมาอัดเพลงพอดีก็ได้เจอกับพวกพี่ๆ ตัวผมเองผมไม่ได้แบบ ผมยังไม่ได้ตกใจเอางี้ดีกว่าผมยังไม่ได้ตกใจเพราะว่า ผมอยากให้หลักฐานน่ะ มันชัดเจน ก่อนที่ผมจะคิด อะไรไปเยอะหรือคิดอะไรไปเอง ผมก็เลยยังไม่ได้แบบ ยังไม่รู้สึกว่ามัน ยังไม่ได้ตกใจอะไรมาก ครับเอาง่าย
เราได้คุยกับทางฌอนบ้างหรือเปล่าคะตั้งแต่เกิดเรื่อง
ๆคุย2 ครั้งครับแต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องเงินตอนนั้นมันยังไม่ได้เป็นเรื่องของเรื่องเงิน มันเป็นเรื่องที่เขาไปโพสต์เรื่องไปปลูกต้นไม้ เราก็ไปคุยด้วยความว่า มันเป็นยังไงบ้างเป็นห่วงมันนะที่มัน ไปยุ่งไปแตะเรื่อง พวกนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เป็นห่วงเพื่อนตามประสาเพื่อนนะครับเรายังไม่ได้ไป เราไม่ได้ไปสนใจเลยในตอนนั้นเพราะว่าไฟป่าเชียงใหม่มัน ก็จบไปแล้วสักระยะหนึ่งแล้วไม่ได้มาถามต่อว่าฌอนเอาเงินไปทำอะไรอย่างเงี้ยคือในความเห็นเราอะ เราไม่ได้ช่วยแค่ไฟป่าเชียงใหม่ครับ พอเรารู้ว่าอะไรที่ใครที่เขาลำบาก หรือตรงไหนที่เขาเดือดร้อนอะอะไรที่เราพอจะช่วยได้เรา ก็ช่วย ในที่ต่างๆแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าในทุกๆที่ที่เราช่วยเนี่ย เขา ครับ เอาวางไว้นี่ไหมพี่นี่ ครับ ครับ แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าในทุกๆที่ที่เราช่วยอ่ะจะสามารถเอาไป สร้างประโยชน์หรือว่าบรรเทาความทุกข์ร้อนอ่ะของพ่อแม่พี่น้องเราอ่ะได้ไม่มากก็น้อยก็ขอให้มันเกิดขอให้ได้ช่วยเถอะเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
ถ้าถามว่า
แปลว่าในส่วนตัวของโน่เองรู้จักกับฌอนเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
ครับ รู้จักครับ
อืม
รู้จักเพราะว่า เมื่อประมาณ ปีที่แล้วครับ ปีที่แล้ว ผมมาทำโครงการเก็บรักคือการเก็บขยะทั่วประเทศเรา ฌอน ไดเรก อินสตาแกรมมาหาเราว่าอยากจะมาช่วย แล้วมันพอดีมันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ เราไปเก็บขยะที่เชียงใหม่ไปเก็บรักที่เชียงใหม่ วันนั้นก็มี เพื่อนๆนักแสดงดาราหลายๆคนมาช่วยหนึ่งในนั้นก็คือฌอน ครับก็ได้รู้จักกัน ในตอนที่ไปเก็บขยะในครั้งนั้นครับ
เห็นโตโน่เคยไปออกรายการเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ก็วันนั้นเลยคือหมายถึงว่าพอเก็บขยะเสร็จก็ไปสัมภาษณ์กับฌอนต่อเพื่อหวังจะ ให้คนได้รู้เยอะๆในเรื่องของความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ความอันตรายของขยะพลาสติกที่มันมีอยู่ทั้ง ทะเลสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งของ PM 2.5 อะไรเงี้ยเราต้องการให้เรื่องราวดีๆที่มันมีประโยชน์ต่อชาติต่อบ้านเมืองเราอะ ให้คนได้รู้ได้เห็นให้มากที่สุด ครับ
จะมีคำถามว่าเสียความรู้สึกไหมคะจากความตั้งใจของเรากลายเป็นแบบดราม่าตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าฌอนเอาหลักฐานมาชี้แจงแล้ว เงินที่ เราจะเอาไปช่วยคนเชียงใหม่ มันกลายเป็น ถ้ามันกลายเป็นเอาไปทำเพื่อตัวเองหรือเอาไปใช้เองเอาไปซื้อรถซื้อบ้านอะไรเองอะไรเงี้ยอันเนี้ยผมจะเสียความรู้สึกแต่ว่าตอนนี้
ไม่ได้
เขายังไม่ได้มา
ชี้แจง
เอาหลักฐานมาให้พวกเราดูมาชี้แจงเลยผมเลยยังไม่ได้
ก็คือณวันนี้โน่ก็ยังเชื่อใจเขาอยู่
ผมก็หวังอ่ะ ผมก็หวังใจว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะว่าพี่ การช่วยเหลือกันในสังคมอ่ะ มันสำคัญมากนะของบ้านเราอ่ะ ในประเทศเล็กๆประเทศเนี้ย น้ำใจของคนไทยที่มีต่อกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะเป็นสิ่งที่สวยงามมาก ไอ้การที่เรา มาทำเพื่อส่วนรวม เราเป็นแค่สะพานหรือเราเป็นแค่ตัวเชื่อมเล็กๆนะ ในการที่เราเอาเงินของพ่อแม่พี่น้องเราหลายๆคนน่ะ เอามาทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ ดังนั้นผมก็เลยแบบ แล้ว มันไม่ใช่มีแค่ครั้งนี้นะ พวกเราช่วยกันหลายครั้งใช่ไหมครับไม่ว่าจะน้ำท่วมไม่ว่าจะไฟป่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรคนไทยช่วยกันมีน้ำใจต่อกัน ดังนั้นผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยผมไม่อยากให้มันเป็นจริง ครับ
แต่เรายังไม่คิด
อย่างมันมีคอมเมนต์หนึ่งที่ว่าโน่เป็นคนบอกให้เขาใช้ชื่อตัวเองรับบริจาคใช่ไหมที่ไลค์กันปะ
คือตอนนั้นใช่คือเราไม่ได้ไปบอกเขาให้เขาเปิดบัญชีเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ไปบอกเขาว่าให้ไปโอนเงินเข้าบัญชีเขานะ
อ่าตอนนั้นแนะนำยังไงบ้าง
ก็คือเรา เปล่าครับผมอ่ะบอกว่า ถ้าผมจะช่วยเนี่ยผมโอนเข้าบัญชีฌอนเลยแล้วฌอนเอาเงินของผมอ่ะไปทำให้มันเกิดประโยชน์
อ๋อ
ใช่แต่วิธีการอ่ะ
อ่า
วิธีการฌอนจะไปเปิดบัญชีใหม่
อ่า
ที่เป็นชื่อฌอนก็ได้แต่เป็นบัญชีใหม่แล้วให้ทุกคนบริจาคในบัญชีนี้
อ่า
มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรืออันนี้ใจผมนะมันอาจจะไม่ตรงกับใจของหลายๆคนหรือบางคน
อ่า
ต่อให้โอนเข้าบัญชีของฌอนเลย แต่ถ้าเราทำถูกอะ ถ้าเราไม่โกงแม้แต่บาทเดียวอะถ้าเราเอาเงินไปทำประโยชน์ ผมไม่เห็นว่าวิธีนี้ จะมีปัญหาเลยถ้าเราทำด้วยใจที่ดีจริงๆนะที่บริสุทธิ์สุดใจจริงๆโปร่งใสและพร้อมที่จะชี้แจงนะ ผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเพราะ ถ้าทุกคนจำได้เชียงใหม่ตอนนั้นรอได้ไหม เรารอได้ไหมเจ้าหน้าที่ที่ตาย ชาวบ้านที่เดือดร้อนเรารอได้เหรอว่ากว่าจะเอาไปทำให้มันถูกต้องอ่ะแล้วบางคนที่เขาไม่รู้วิธีการที่มันถูกต้องไปขอใครบ้างต้องไปทำอะไร เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงแต่เขาอยากจะช่วยมันมีอยู่เยอะนะครับ ดังนั้นผมว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย สำหรับผมผมมองว่า มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ สิ่งสำคัญคือเจตนาและการกระทำ ที่เราจะเอาไปช่วยต่อยังไงความชัดเจนในการที่เราจะช่วยเหลือ ไม่ใช่แค่โครงการนี้ทุกๆโครงการครับ
แสดงว่าพี่โน่เองยังไม่คิดที่จะแจ้งความในส่วนว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายที่ได้บริจาคเงินไป100,000 บาทใช่ไหมครับ
สำหรับผมถ้าตอนนี้นะครับตอนนี้ผมยังไม่คิดแต่ถ้าฌอน เอาหลักฐาน มาชี้แจงให้ทุกคนได้เห็นแล้ว
อืม
แล้วถ้าเขาเอาเงิน ไปทำเพื่อตัวเองจริง
อืม
เอาไปอย่างที่ผมบอกถ้าเขาเอาไปซื้อบ้านเขาเอาไปซื้อรถเอาไปซื้อนาฬิกา ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
อืม
แต่ผมอยากย้ำว่า ในเรื่องของเพื่อนเพื่อนก็คือเพื่อนนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็มีเพื่อนและเพื่อนพี่ๆทุกคนก็คงเคยทำผิดและทำถูก แล้วการที่เราจะคบเพื่อนใครสักคนหนึ่งเราไม่ได้จะคบกับเขาในตอนที่เขาดีเขาเด่นเขาดังอย่างเดียว ในตอนที่เขาล้มหรือเขาพลาดเขาก็คือเพื่อนเราแต่ ถ้าเพื่อนเรา ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือถ้าเพื่อนเราไปสร้างผลกระทบให้กับคนอื่น เพื่อนเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เพื่อนทำไม่ใช่แค่เพื่อน ต่อให้พ่อเป็นพ่อผมเป็นแม่ผมหรือเป็นลูกผม ถ้าลูกผมทำผิดถ้าคนรักผมทำผิดผมก็ต้องบอกว่าเขาผิด ผมก็ต้อง เขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำแต่ไม่เกี่ยวกับความเป็นเพื่อนไม่เกี่ยวกับความดีความเด่นหรือความดังอะไรทั้งนั้น ชัดเจนครับ
อืมอย่างตอนที่เราบริจาค100,000 บาทไปหลังจากนั้นเราได้ติดตามไหมว่าช่วยที่ไหนอะไรยังไงบ้างเอาเงินเราไปทำยังไงมีถ่ายถามมะ
ตัวผมนะครับ
ใช่
ตัวผมไม่ได้ถามเลยผมแค่เห็นในคลิปว่าเขาไปทำอะไรบ้างแค่ดูแค่คลิปแค่นั้นแต่ตอนนั้นเราก็ไปโฟกัสเรื่อง
อ่า
สร้างไอ้ เครื่องมือฆ่าเชื้อโรคอะที่เอาตู้ฆ่าเชื้อโรคฆ่าหน้ากากอนามัยอะเอาไป สร้างให้เสร็จ ตอนแรก10เครื่องแล้วก็มาเป็น20เครื่องส่งให้ ทางโรงพยาบาลที่เขาต้องการ
โรงพยาบาล อืม
ตอนนั้นบ้านเราเจอหลายเรื่อง
อ่า
เราช่วยอะไรได้ก็ช่วยเราเพิ่งว่ายน้ำเสร็จ
อืม
แล้วก็มาเจอโควิดเจออะไรเงี้ยมันต้องช่วยหลายด้านครับผมเลยไม่ได้ไป เจาะ ว่าใครทำอะไรบ้างนี่เพราะเรา ช่วยก็คือช่วยครับอย่างที่บอกยังดีกว่าผมทำใจไม่ได้ถ้าเกิดว่าผมเห็นว่า คนเชียงใหม่เขาเดือดร้อนแล้วให้ผมอยู่เฉยๆผมก็
อืม
ทำใจไม่ได้ครับมันก็เหมือนกันกับเรื่องของโรงพยาบาลคุณหมอ คุณพยาบาลเขาเหนื่อยอยู่เราจะไม่ช่วย ก็ รู้สึก ไม่ใช่อีกอะมันต้องช่วยกันนะครับคนไทยอะ
ไม่งั้นพี่ถามโนว่าถ้าสมมติเขาเอาไปใช้ในผิดวัตถุประสงค์
ครับ
ด้วยความที่เราเป็นผู้บริจาคแล้วเป็นเพื่อนเราจะเสียความรู้สึกมากแค่ไหนครับ
ผิด ถ้าโกงอ่ะผมผิดผม เสียความรู้สึกถ้าโกง
โทษทีเลิกคบเลยไหมครับ
สำหรับผมเหรอครับ
อ่าครับ
อาจจะไม่ ตรงใจหลายคนนะแต่สำหรับผมแล้ว
อ่ะ
มันเป็นเพื่อนผมเหมือนเดิม
อืม ก็คือ
แต่มันโกงก็คือมันโกง
ก็คือพร้อมให้อภัย ถ้า
ก็ถ้ามันรับผิดชอบในสิ่งที่มันทำโกงก็ติดคุกก็เข้าคุกก็ว่ากันไปจ่ายค่าชดใช้อะไรไปวันหนึ่งถ้าผมผิดผมก็จะเข้าคุก
มันผิดจริง
อืม
อืม
ถ้า ผิดก็คือผิดครับ
อืมอืม
อืม
เพื่อนคือเพื่อนรักคือรัก
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเฮ้ยมึงพลาดแล้วมึงไม่ใช่เพื่อนกู
อืม
อืม
ไม่ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งที่วันนี้อยากออกมาก็คืออยากให้ฌอนได้โชว์หลักฐาน
ตอนมันเกิด
ไม่เพราะพวกพี่เพราะว่าข่าว ส่งมาถามว่า ข่าวส่งมาถามว่าโอนจริงไหมไหนสลิป สร้างภาพหรือเปล่า
อืม
ครับแล้วผมมีครับ
อ่ะ เอาไม่งั้นพี่ถามแล้วกันว่าคนก็งงว่าทำไมถึงฌอนถึงไม่ออกมาพูด
ตอนนี้มัน
ใช่
ก็ต้องไปถามฌอน
เรายกหู
พี่โน่ไม่
แต่
ได้หรือเปล่า
ไม่คือผมคิดว่า ผมไปคิดแทนเขาไม่ได้นะผมไปคิดแทนเขาไม่ได้เขากำลังทำอะไรกันอยู่แต่ว่าคิดว่าเรื่องนี้สำหรับฌอนมันคงเป็นเรื่องใหญ่อะ มันคงต้องใช้เวลาในการที่จะตั้งสติแล้วก็เตรียมหลักฐานมาชี้แจงแหละ ครับแต่ตัวผมเองผมไปตอบแทนเขาไม่ได้
แต่คือพี่โน่ก็ยืนยันนะว่าในวันที่เราคุยกันอะคือเราคุยด้วยเจตนาดีเพื่อที่จะบริจาคจริงๆ
ใช่สิ
แค่โฟกัสแค่ตรงนั้นเนาะหลังจากนั้นเราก็คือไม่ได้ไปสนใจแล้วว่าเขาจะเอาไปทำเพื่ออะไรนู่นนี่นั่น
ไม่ ก็คิดว่ามันต้องเอาไปทำเพื่อประโยชน์แหละไม่มากก็น้อยต้องเอาไปทำอ่ะ
ก็
แต่ในส่วนของโน่ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเราไม่คลางแคลงใจที่จะถามเลยเหรอเพราะเราคือหนึ่งคนที่บริจาคด้วยและในฐานะของความเป็นเพื่อนด้วย ว่าแบบเฮ้ยมัน
บวกกับสถานการณ์ตอนนี้มีแต่ข่าวด้านลบทุกๆวัน
อะไรเงี้ย
และฌอนก็ยังไม่ออกมาพูด
หมายถึงว่า
พอ
พอมันมามีเรื่องเงินเรื่องนี้แล้วทำไมไม่ถามมันเหรอครับ
อ่า เออทั้งที่เราก็คือ
ทำไมพี่โน่ไม่โทรไปหาเขาว่าแบบ
เพราะด้วยจำนวนเงินที่เราบริจาคคือ100,000 บาทมันค่อนข้างเยอะและข่าวมันออกมาด้านลบทุกวัน
ครับ
เออ มีคำถามกลับไปหาเขาไหมเออ
สำหรับผมนะ
อืม
ผมไม่รู้ผมเป็นผู้ชายอ่ะ แล้วผมไม่ฟังก่อนนะ ผมมีความรู้สึกว่า ให้
ให้ไปแล้ว
ไม่ใช่ให้ไปแล้วไม่ใช่ว่าให้ไปแล้ว รอมึงมาชี้แจงรอมึงมาอธิบายด้วยตัวมันเองเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องไปเฮ้ยฌอนทำอะไรทำไมเป็นอย่างนี้ พวกพี่ก็ลงอยู่แล้วมันไม่มีทางหรอกที่มันจะอยู่เฉยๆพี่ ถูกไหมครับ ดังนั้นตัวผมเองจะต้องไปจี้มันอีกเพื่อ ผมจะต้องไปฌอนโกงเงินกูเนี่ยฮะมึงทำอย่างนี้ได้ไง
แต่เป็นพี่ถาม
ยังไง
เราไม่มีคิดเลยเหรอ
เขาก็ต้องมาอธิบาย
อ่ะงั้นถามในส่วนตัวตอนที่เห็นข่าวคลางแคลงใจไหมว่าเฮ้ย จริงไหมอะไรเงี้ย
ก็
เออ
มีที่คิดว่าเฮ้ยอย่าทำนะอย่าเป็นนะอย่าเป็นนะไม่อยากให้เป็นเพราะผมก็มีความรู้สึกว่าคนรักฌอนก็เยอะแล้วถ้าเราทำช่วยกันทำในสิ่งที่ดีมันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมได้ครับ
อืม อืม
มันเป็นประโยชน์ส่วนรวมได้มากกว่าการที่เราจะด่ากันหรือทะเลาะกันน่ะ
อืม
การมาช่วยกันทำในสิ่งดีการช่วยกันพูดในสิ่งดีและทำในสิ่งที่พูด เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ก็เลย ขออย่าให้มันเป็น
อืม
พี่โน่แต่หลาย แสนเขาก็แบบให้พี่โน่แบบไปแจ้งความเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจอะไร
เพื่อเป็นเคสตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเพื่อนผมผิดก็ค่อยว่ากัน
อืม
อืม
ถ้าเขาออกมา แสดงหลักฐาน แล้วเนี่ยมาชี้แจงแล้วว่าสรุปแล้วไอ้เงินเนี่ยเขาเอาไป ซื้อที่ให้ตัวเขาเองเอาไป
อืม
อืม
ซื้อบ้านให้เขาเองก็ค่อยว่ากัน
อืม
แต่ถ้าจะให้ไปฟ้องเลยในก่อนที่ผมจะยังไม่ทันได้เข้าใจอะไรจริงๆผมคงไม่ทำ
อืม
อ่ะ
รอดูให้ชัดเจนก่อน
อ่ะงั้นถามอีกมุมหนึ่งถ้าสมมุติเขาออกมาชี้แจงแล้วเรื่องทุกอย่างเป็นไปอย่าง อาจจะไม่ได้ถูกต้องในกระบวนการแต่เขาเอาไปช่วยจริงๆเราอยากบอกอะไรคนที่อาจจะสงสัยในตัวเรากับเพื่อนเราอะไรเงี้ย
สงสัยในตัวผมเรื่องอะไร
อ่ะกับการที่แบบเหมือนบริจาคแล้วเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
ฮะ
ร่วมมือกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
บริจาคจริงไหม อะไรเงี้ยเออ
เคลือบแคลงใจ
เคลือบแคลงใจไง
ทางคอ
เอาเคลือบแคลงใจไง
เคลือบแคลง
ก็
ทาง
พี่ดูสลิปว่าผมบริจาคจริงไหม
อืม อืม
ถ้าคือแพงใจก็ดูสลิปถ้าเราบริจาคมันก็มีหลักฐาน
อืม
statement อะไรก็มีก็ดูกัน ครับ
อืม
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแบบจะมาเลยการที่รับบริจาคแล้วเป็นชื่อตัวเองอ่ะโน่ในความคิดว่าผิดหรือถูก
สำหรับผมนะผมมองว่ามันอยู่ที่สถานการณ์
อืม อืม
ถ้าตอนนั้นมันเป็นเรื่องเร่งด่วน จะช่วยทางไหนก็ได้ให้เขา ดีขึ้นให้เร็วที่สุดไม่ว่าจะน้ำท่วมไม่ว่าจะไฟป่าไม่ว่าจะอุทกภัยหรืออะไรก็ตาม
อืม
ถ้าช่วยได้ช่วยเลยไม่ว่าจะทางไหนแต่ถ้าเราบริสุทธิ์ใจไม่มีอะไรต้องกลัวเลย
อืม อืม
ก็มาดูว่าเราเอาเงินไปทำอะไรบ้าง
อืม
มันชี้แจงได้ครับมันชี้แจงได้ มันถ้าเราถูกถ้าเรามั่นใจ ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย ถูกไหมครับ
เพราะอย่างหลายคนมองว่า
ความสำคัญของการช่วยเหลือคน คือการได้ช่วยให้คนที่กำลังได้รับปัญหาอยู่เนี่ยเขาได้รับการช่วยเหลือได้เขามีกำลังใจถูกไหม ส่วนวิธีการน่ะ มันผมว่าเป็นสิ่งที่ตามมานะแต่
อืม
ทำไมก็เขาไม่มีตังค์จะกินข้าว ก็ให้เลย
อืม
แล้วค่อยมาดูว่า เราให้ไปเท่าไหร่เราให้ใครไปบ้างอะไรก็ค่อยว่ากัน มันสำคัญที่ มันโปร่งใสไหม
อืม
มีหลักฐานยืนยันไหม
อืม
ชัดเจนไหม ผมว่าพี่น่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าเราชัดเจน มันไม่มีอะไรต้องกลัวเลยไม่มีอะไรต้องกลัวเลยแล้ว อย่างเช่น ถ้า ใครเดือดร้อนหรือเกิดปัญหาอะไรขึ้นเกี่ยวกับบ้านเราไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีอะไรบ้างแต่เราได้อธิบายว่า เราจะเอาไปทำอะไร เราจะเอาเงินส่วนนี้ไปทำนี้ทำนู้น ผมว่าไม่มีใครมีปัญหาถ้าเกิดว่าชี้แจงให้ชัดเจนก่อน ครับ
ค่ะแต่ว่าถามมาทั้งเชียงใหม่แล้วเขาไม่เห็นว่ามีใครไป เลยอะหมายถึงว่า แบบถามว่าระวังเลย
ไม่รู้ว่าไปช่วยที่ไหน บวกกับว่าเขาเป็นเหมือนเขาเป็นคนดังใช่ไหมครับแล้วภายใน 1 เดือน
ก็เลยแบบ ใช่ ไม่เคยไปพาลูกผู้ว่าไม่เคยเจออะไรเงี้ย
คนก็ไม่เชื่อว่าใน1 เดือนได้แค่ 800,000 จริงเหรอ อืม
มันเป็นกระแสตรงนั้นจริงๆอ่ะ
หมายถึงว่าไปช่วยเชียงใหม่แล้วคนเชียงใหม่บอกหรือว่าเจ้าหน้าที่บอก
คือมีการสอบถาม เจ้าหน้าที่ค่ะและ
เจ้าหน้าที่บอกใช่ไหมครับ
ใช่ทุกท่านเลยค่ะแบบทุกที่คนที่เคยถ่ายรูปอะไรเงี้ยบอกว่าอ๋อไม่เคยเห็นเจอเลยครับไม่เคยได้รับเลยครับอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ต้องผมว่าอันนี้ต้องรอฟังฌอนแหละ ว่าเขาเอาไปช่วยเจ้าหน้าที่หรือเขาเอาไปช่วย ชาวบ้าน อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเรา ต้องรอฟังนะครับเราต้องรอฟังแล้วผมว่า ตัวผมเองผมไม่ใช่คน ผมไม่อยากใจร้อนตัดสินใครอะ ครับ
เท่าที่พี่โน่ทราบพี่โน่ทราบไหมคะว่ายังมีเพื่อนนักแสดงคนอื่นๆที่ร่วมบริจาคอะไรอย่างนี้
ไม่ทราบเลยเราให้ก็คือให้ ไม่เคยไปถามว่าใครให้กับเราบ้าง อะไรอย่างนี้ไม่เคยเลยช่วยก็คือช่วยใคร ลำบากใครเดือดร้อนอะไรที่มันเป็นประโยชน์ ช่วยไป ครับ
ไม่งั้นพี่ถามในกระบวนการที่เวลาโน่ ทำกิจกรรมรับบริจาคเนี้ย
ครับ
เราต้องทำขั้นตอนยังไงบ้างในฐานะที่เรา
สำหรับ
เราเคยทำ
ต้องไปยื่นเรื่องที่ไหนอะไรยังไง
ครับ ก็ต้องยื่นเรื่องที่ เท่าที่ผมเข้าใจนะ
ที่เราทำอ่ะ
อืมอืม
อย่าง
ว่ายน้ำอ่ะ
ก็จะเป็นกระทรวงมหาดไทย
อืม
หรือว่าเข้ากับมูลนิธิครับอย่างถ้าว่ายน้ำอ่ะเราเข้าเทใจ
อืม
อืม
เราเข้าอีกก็คือบัญชีต่างหากของเขา
มันเปิดบัญชี
อืม
ตรวจสอบได้เอาไปลดหย่อนภาษีได้
อืม
แล้วก็ ชี้แจง ว่า อย่างว่ายน้ำเนี่ยเราได้เงินประมาณ10 กว่าล้าน
อืม
เราก็จะต้องบอกว่า ไอ้10 กว่าล้านเนี่ยมันมีเครื่องมืออะไรบ้างที่ทางประเทศเราทางบ้านเราเนี่ยเขาขาดเครื่องเลเซอร์ที่เอาไว้ช่วยพยูนช่วยโลมาช่วยวาฬช่วยเต่าเครื่องผ่าหัวใจเครื่องผ่าท้องมัน ตู้ที่เอาไว้เก็บอาหารหรือบ่อเต่าหรืออะไรเงี้ยครับมันก็ต้องมีชี้แจงจำนวนเงินให้ชัดเจนเพราะว่า อย่าลืมว่า มันไม่ใช่เงินเรา มันคือเงินของคนไทยทุกคนที่มาช่วยกันทำให้บ้านเราดีขึ้นครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะพี่โน่คือมันก็มีกระแสข่าวบางอันว่าเขาไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้ว เหมือนว่าหนีออกไปอะไรเงี้ยหมายถึงว่าพี่โน่ได้ติดต่อเขาไหมอะไรเงี้ย
เขาฝากมาถามเขาฝากมาถาม
ผม
เขาฝากมาถาม
เหมือน
สันนิษฐานเขาสันนิษฐาน
เหมือนแบบมีคนเขามาแบบคอมเมนต์
อันนี้ <laughs> ผมก็ไม่รู้ครับตัวผมเอง
ก็อยู่เมืองไทย
ผมถ่ายละคร ครับเนี่ยกลับมาก็มา ถ่ายหนังสือมาอัดเพลงอัดเพลงเสร็จก็มาเจอกับพี่ๆนะครับยังไม่ได้ไปคุยอะไรกับใครเลยครับ
อืมตอนนี้มันเกิดแบบว่าพอมันเกิดกรณีอย่างเงี้ย คนไทยก็เริ่มรู้สึกว่าการรับบริจาคแบบนี้อะไรเงี้
หมดศรัทธาเหรอ
ครับ
ยเออมันหมดศรัทธา
โน่
อืม
ในฐานะของเราก็คือคนหนึ่งที่แบบเคยมีกิจกรรมแบบเนี้
ใช่แบบ ไม่กล้าช่วยแล้วเนี่ย
ครับ
ยอยากบอกอะไรกับคนที่เขาก็อาจจะ หมดศรัทธาในตรงนี้อะไรเงี้ย
เราก็ ผมคงตอบแทนคนอื่นไม่ได้ครับ ผมคงตอบแทนคนอื่นไม่ได้แต่คงตอบในเรื่องของความรู้สึกของตัวผมเองได้คือผมจะทำต่ออะไรที่มันดีอะไรที่มันเป็นประโยชน์ผมจะทำต่อ ผมจะทำนี่แผ่นดินผม
จะหมดกำลังใจ
คนที่ผมรัก
คือไม่ท้อใช่ไหมครับ
ผม จะทำผมไม่ท้อ
ทำดีแล้วโดนจับอีก
ผมจะทำผมจะทำ ผมจะทำแล้วก็มาตรวจ ถ้าใครสงสัยอะไรก็มาดู
อืม
ใครมีอะไรให้ช่วยบอกอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์ถ้าผมช่วยได้ถ้าผมไม่ลำบากช่วยมันผมคิดว่า นี่เป็นสิ่งจำเป็น ยิ่งในยุคนี้พี่ๆทุกคนเห็นอากาศเป็นยังไง โรคภัยไข้เจ็บเป็นยังไงทุกคนทำงานกันได้ปกติไหมใครบ้างที่ลำบาก แล้วถ้ายิ่งเรา ไม่มีศรัทธาถ้ายิ่งเราไม่รักกันยิ่งเราไม่ช่วยเหลือกัน มีอะไรให้น่าอยู่ มีอะไรที่จะลงใจเราบ้าง ถ้าเราขาดสิ่งนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คนไทยมี ผมยิ่งมีความรู้สึกว่า ถ้ายิ่งเจอกับเรื่องไม่ดีหรือถ้ายิ่งเจอปัญหายิ่งต้องช่วยกันทำให้ดี ครับ
ไม่หมดกำลังใจ
ไม่หมดครับไม่หมดผมจะทำ แล้วผมว่าไม่ใช่แค่ผม ผมว่าทุกๆคนผมว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนที่เขามีความคิดดีๆที่เขา อยากจะช่วย เหลือสังคมอยากจะช่วยทำให้บ้านเรามันน่าอยู่ขึ้น ยิ่งต้องทำครับ ยิ่งต้องทำ
ฝากบอกฌอนไหมครับ
นั่นนะครับ
เขาอาจจะดูอยู่ ว่าเราไม่ได้โทรไปฝากบอกเขานิดนึง
ก็ จริงๆไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรจะไปฝากถึงเขาผมคิดว่าทุกคนโตกันหมดแล้ว แล้วฌอนก็ ทำอะไรก็ว่าอย่างนั้นนะครับ ทำอะไรก็พูดอย่างนั้น แค่นั้นเองคือ อันนี้ไม่ได้หมายถึงฌอนด้วยนะหมายถึงทุกๆคนนะครับ ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก ใช้ชีวิตให้มันง่ายๆครับ คือ ถ้าเราไม่ได้ผิดมันไม่มีอะไรต้องกลัว ครับ
ก็คือไม่มี limit เวลารอใช่ไหมครับคือรอได้รอเขาพร้อม
เออใช่ครับรอให้เขาพร้อม ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ